ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AIRCRASH STORY Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมีเรื่องราวปริศนาการตกของสายการบินเบอร์เกนแอร์เที่ยวบินที่ 301 เมื่อเครื่องบินบินออกจากสนามบิน และไต่ระดับความสูงเหนือมหาสมุทรแอตแลนติก เครื่องบินก็หายไปจากจอเรดาร์ของเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศ โดยที่ไม่มีใครทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับเที่ยวบินนี้ เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สร้างความตกตะลึงให้กับเจ้าหน้าที่สืบสวนเป็นอย่างมาก เมื่อทราบถึงสาเหตุการตกของเที่ยวบินนี้ เรื่องราวจะเป็นมายังไง และสาเหตุจะเกิดจากอะไรนั้น เชิญรับชมได้เลยครับ Boeing 757 เป็นเครื่องบินพาณิชย์สัญชาติอเมริกันที่ทันสมัยที่สุด และได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงยุคนั้น เป็นเครื่องบินลำตัวแคบ ทางเดินเดี่ยว ที่มีความยาวใกล้เคียงกับเครื่องรุ่น 767 และ 777 มี 2 เครื่องยนต์ที่สามารถใช้งานในพิสัยการบินระยะไกลได้ สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้สูงสุด 243 คน เที่ยวบินที่ 301 จะมีเส้นทางบินจากสนามบินนานาชาติเกรกอริโอ ลูเพรอน ในเมืองเพอร์โตพลาตา สาธารณรัฐโดมินิกัน ไปยังจุดหมายปลายทางที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ต ประเทศเยอรมนี ในเที่ยวบินนี้จะมีผู้โดยสารทั้งหมด 176 คน ลูกเรือ 10 คน โดยจะมีผู้ที่ทำการบินทั้งหมด 3 คน ได้แก่คนที่ 1 กัปตันอาเมด เออร์เดม มีอายุ 61 ปี เป็นกัปตันอาวุโสประจำสายการบิน ที่มีชั่วโมงการบินสะสมทั้งหมด 24,750 ชั่วโมง และเป็นชั่วโมงการบินของเครื่องรุ่นนี้ 1,875 ชั่วโมง คนที่ 2 นักบินผู้ช่วย เอคูด เกอร์กิน มีอายุ 34 ปี มีชั่วโมงการบินสะสมทั้งหมด 3,500 ชั่วโมง เป็นชั่วโมงการบินของเครื่องรุ่นนี้ 71 ชั่วโมง คนที่ 3 นักบินสำรอง มูลิส เอฟเรเนโซลู มีอายุ 51 ปี มีชั่วโมงการบินสะสมทั้งหมด 15,000 ชั่วโมง เป็นชั่วโมงการบินของเครื่องรุ่นนี้ 121 ชั่วโมง เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ปี 1996 เกาะเล็กๆในทะเลแคริบเบียน สถานที่ยอดนิยมเพื่อหนีฤดูหนาวของใครหลายๆคน ที่สนามบินนานาชาติเกรกอริโอ ลูเพรอน กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันต้องเลื่อนการเดินทางออกไป เนื่องจากปัญหาด้านเทคนิคของเครื่องบินเจ็ต ซึ่งควรจะต้องพาพวกเขากลับไปยังแฟรงก์เฟิร์ต ทำให้ทางสายการบินต้องรีบจัดหาเช่าเครื่องบินลำอื่น เครื่องเช่าที่นำมาแทนเป็นของบริษัทตุรกี ชื่อเบอร์เกนแอร์ ทางบริษัทมีเครื่องบินรุ่น Boeing 757 ที่จอดทิ้งเอาไว้ที่สนามบินเกือบ 3 สัปดาห์แล้ว แต่ต้องใช้เวลาอีกหลายชั่วโมง เพื่อเตรียมเครื่องบินให้พร้อม และเรียกลูกเรือชาวตุรกีกลับมาปฏิบัติงาน เวลาผ่านไป 4 ชั่วโมงหลังจากที่ควรจะบินขึ้น ผู้โดยสารคนแรกก็ได้ขึ้นเครื่อง ซึ่งพวกเขาจะต้องบินอีก 9 ชั่วโมงไปยังแฟรงก์เฟิร์ต เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เบอร์เกนแอร์เที่ยวบินที่ 301 ก็ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ ATC ภาคพื้น ในการถอยออกจากลานจอด และแท็กซี่เวย์ไปยังรันเวย์ 08 ลูกเรือก็ได้ประจำที่พร้อมสำหรับการ take off เมื่อเครื่องบินเร่งความเร็วจนถึงความเร็วบินขึ้น ฝนก็เริ่มตกปรอยๆ นักบินผู้ช่วยก็ได้ทำการ checklist และรายงานความเร็วตามขั้นตอนการ take off และได้รายงานกัปตันว่าความเร็ว 80 นอต กัปตันก็ได้พูดออกมาว่าทำไมหน้าปัดความเร็วของผมไม่ตรงกับคุณ จนถึงความเร็ว 120 นอต ค่าความเร็วของกัปตันก็ยังไม่ตรงกับฝั่งของนักบินผู้ช่วย กัปตันจึงได้ถามว่า ของคุณใช้งานได้ปกติไหม นักบินผู้ช่วยก็ได้ตอบว่าได้ครับ กัปตันจึงขอให้นักบินผู้ช่วยคอยรายงานความเร็วบินขึ้น จนถึงความเร็ว 150 นอต นักบินผู้ช่วยก็ได้แจ้งกัปตันว่า V1 จากนั้นกัปตันก็ได้ทำการเชิดหัวขึ้น และไต่ระดับความสูง และสั่งให้นักบินผู้ช่วยเก็บล้อได้ เครื่องบินก็ได้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเหนือมหาสมุทรแอตแลนติก วินาทีต่อมา เครื่องวัดความเร็วฝั่งของกัปตันก็กลับมาใช้งานได้ปกติ จากนั้นนักบินก็ได้ลดความเร็วของเครื่องบิน ให้ค่อยๆไต่ระดับไปที่ความสูงเดินทาง จนถึงระดับความสูง 2,500 ฟุตเที่ยวบินที่ 301 ก็ถูกส่งต่อการควบคุมไปที่เจ้าหน้าที่ ATC หลักในซานโตโดมิงโก หลังจากที่บินขึ้นได้ 1 นาที 30 วินาที นักบินก็ได้เปิดระบบการบินอัตโนมัติ และปล่อยให้ระบบอัตโนมัติทำงานแทนในการไต่ระดับความสูง วินาทีต่อมา ระบบคอมพิวเตอร์ก็แจ้งเตือนถึงปัญหาบางอย่าง มันคือการแจ้งเตือนองศา rudder ของแผ่นหาง และระบบควบคุมความเร็ว ซึ่งหมายถึงเครื่องบินใช้ความเร็วมากเกินไป แต่หน้าปัดความเร็วฝั่งของนักบินผู้ช่วย แสดงให้เห็นว่า เครื่องบินไต่ระดับความสูงด้วยความเร็วปกติ ซึ่งอยู่ที่ 220 นอต กัปตันก็ได้พูดขึ้นมาว่า มีบางอย่างผิดปกติ เจ้าหน้าที่ ATC ก็ได้สั่งให้ไต่ระดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆ และยังไม่ได้ทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ในห้องนักบิน นักบินทุกคนสับสนอย่างมาก เพราะหน้าปัดความเร็วฝั่งของนักบินผู้ช่วย แสดงให้เห็นว่าเครื่องบินช้าลง แต่ฝั่งของกัปตันแสดงให้เห็นว่าเครื่องบินเร็วเกินไป ซึ่งอยู่ที่ 325 นอต กัปตันก็ได้พูดว่า ผิดทั้งคู่เลย คุณลองตรวจสอบแผงวงจรไฟฟ้าดู นักบินสำรองก็ได้ทำตามคำสั่งของกัปตัน เมื่อการแจ้งเตือนที่หน้าจอแสดงผลดับ ก็มีเสียงสัญญาณเตือนที่ดังนานกว่า ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนว่าเครื่องบินใช้ความเร็วมากเกินไป ซึ่งเกินกว่าความเร็วสูงสุดของเครื่องบินที่ 350 นอตสำหรับระดับความสูงนี้ นักบินสำรองก็ได้รีเซ็ตแผงวงจรไฟฟ้าอีกครั้ง เพื่อหวังให้สัญญาณเตือนดับ แต่ที่หน้าปัดฝั่งของกัปตันก็ยังแสดงผลว่าเครื่องบินเร็วเกินไป เมื่อสับสนกับข้อมูลที่ขัดแย้งกัน กัปตันจึงได้ตัดสินใจทำตามที่เครื่องบินต้องการ นั่นก็คือลดความเร็วของเครื่องลง ทันทีที่ลดคันเร่งลง เครื่องบินก็แสดงอาการสั่นอย่างรุนแรงไปทั่วทั้งลำ ด้วยความงุนงง นักบินทุกคนก็พยายามแก้ปัญหา ซึ่งชีวิตของผู้คนบนเครื่อง 189 คน ก็อยู่กับนักบินในการแก้ปัญหาที่ถูกต้อง สัญญาณเตือนนี้ร้ายแรงมากจนทำให้แผงควบคุมของนักบินสั่นสะเทือนปนเปไปกับเสียงร้องระงมของสัญญาณเตือน จากนั้นเครื่องบินก็วูบเสียความสูงลงอย่างกระทันหัน ไม่ใช่แค่ปัญหาเดียวที่นักบินเผชิญอยู่ ที่หน้าจอก็แสดงให้เห็นว่า เครื่องบินเชิดหัวขึ้นชันเกินไป จนถึงระดับความสูง 7,000 ฟุต เครื่องบินก็เริ่มเอียงไปทางขวา และร่วงลงมาจากท้องฟ้า กัปตันก็พยายามดิ้นรนอย่างสิ้นหวัง เพื่อให้เครื่องบินคืน นักบินผู้ช่วยก็ได้แนะนำกัปตันว่าให้กดหัวเครื่องลง ซึ่งกัปตันเหลือความสูงไม่กี่พันฟุต ในการดึงเครื่องบินน้ำหนัก 1,000 ตัน จากการสูญเสียการทรงตัว เจ้าหน้าที่ ATC ก็ยังไม่ทราบว่าเที่ยวบินที่ 301 กำลังตกอยู่ในอันตรายร้ายแรง เครื่องบินตกลงมาอย่างรวดเร็ว ในขณะที่กัปตันพยายามควบคุมเครื่องบินสุดความสามารถ กัปตันจึงสั่งให้นักบินผู้ช่วยเร่งความเร็วของเครื่องบิน แต่เครื่องบินกลับควงสว่านกลางอากาศอย่างรุนแรง และกำลังร่วงลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติก จนในที่สุดเที่ยวบินที่ 301 ก็หายไปจากจอเรดาร์ของเจ้าหน้าที่ ATC เจ้าหน้าที่ ATC ก็ได้เรียกเที่ยวบินที่ 301 อยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่มีการตอบกลับ ไม่ถึง 5 นาทีที่เครื่องบินขึ้น เบอร์เกนแอร์เที่ยวบินที่ 301 ได้หายไปจากจอเรดาร์ ไม่กี่นาทีต่อมา ทางกองทัพเรือของโดมินิกันก็เริ่มออกค้นหาเครื่องบิน และผู้โดยสารที่หายไปท่ามกลางมหาสมุทรที่มืดมิด เจ้าหน้าที่กู้ภัยหวังว่าจะพบผู้ที่รอดชีวิตลอยอยู่เหนือน้ำและร้องขอความช่วยเหลือ แต่ความเป็นจริงกลับพบเพียงแค่คราบน้ำมัน และเศษซากบางส่วนของเครื่องบินลอยตามคลื่น ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้พบศพที่ค่อยๆลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำ เป็นภาพที่น่าเศร้าและหดหู่อย่างมาก เช้าวันรุ่งขึ้น เรือช่วยชีวิตของสหรัฐและโดมินิกัน ได้ออกค้นหาผู้ที่รอดชีวิตในพื้นที่ 1,300 ตารางกิโลเมตร แต่ก็ไม่พบผู้ที่รอดชีวิต เจ้าหน้าที่สืบสวนของโดมินิกันจึงได้ตั้งฐานสืบสวนที่โรงแรมติดกับชายหาด และไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุมากนัก และได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการความปลอดภัยการขนส่งแห่งชาติสหรัฐ หรือ NTSB ในการสืบสวนอุบัติเหตุในครั้งนี้ เนื่องจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นเหตุการณ์สำคัญ และเป็นครั้งแรกของเครื่อง Boeing 757 ที่ตกลงสู่มหาสมุทร ทางเจ้าหน้าที่จะต้องเร่งสืบสวนโดยเร็วที่สุด เพราะในช่วงยุคนั้นเครื่อง Boeing 757 ได้รับความนิยมอย่างมากในหลาย ๆ สายการบินทั่วโลก กุญแจสำคัญที่จะไขปริศนาการตกนี้ได้ นั่นก็คือ การค้นหากล่องดำทั้งสองกล่องในก้นมหาสมุทร ทั้งกล่องบันทึกข้อมูลการบิน FDR และกล่องบันทึกเสียงในห้องนักบิน CVR การค้นหากลับใช้เวลาไม่นานนัก เพราะทางเจ้าหน้าที่สามารถตรวจจับสัญญาณระบุตำแหน่งใต้น้ำของกล่องดำทั้งสองกล่องนี้ได้ ซึ่งมันจะส่งสัญญาณได้แค่ 30 วันหลังจากจมน้ำ ปัญหาก็คือ จุดที่เครื่องบินตกกลับลึกถึง 7,200 ฟุต ทางเจ้าหน้าที่จะต้องรีบทำการกอบกู้ ก่อนที่สัญญาณระบุตำแหน่งจะอ่อนลง และได้รับความเสียหายจากน้ำทะเล เจ้าหน้าที่ NTSB จึงได้ขอความสนับสนุนจากกองทัพสหรัฐ ในการเช่าเครื่องดำน้ำที่มีชื่อว่า Curve Curve เป็นเครื่องดำน้ำสายเคเบิลที่ควบคุมระยะไกล มันสามารถทำงานในระดับความลึกมาก ที่ไม่มีเครื่องดำน้ำไร้คนขับลำไหนสามารถทำได้ ในระหว่างรอการมาถึงของเครื่องดำน้ำ เจ้าหน้าที่สืบสวนก็ได้เริ่มตรวจสอบหลักฐานที่สามารถกอบกู้มาได้บางส่วน ซึ่งประกอบไปด้วยชิ้นส่วนห้องโดยสาร เสื้อชูชีพ และล้อลงจอด และชิ้นส่วนอื่น ๆ อีกมากมาย เพื่อหาร่องรอยของการเกิดระเบิดหรือเพลิงไหม้ แต่กลับไม่พบเบาะแสนี้ เจ้าหน้าที่สืบสวนยังพบว่า เสื้อชูชีพไม่ได้ถูกใช้งานก่อนที่เครื่องจะตก แต่เป็นผลจากการกระแทกของเครื่องบินทำให้มันเหมือนถูกใช้งาน ซึ่งมันก็หมายความว่า ผู้โดยสารไม่ได้รับการเตรียมพร้อมก่อนที่เครื่องจะตก และสรุปได้ว่าการตกของเครื่องค่อนข้างที่จะแรงมาก จนทำให้กระป๋องกาแฟบุบเป็นแผ่นแบนราบ ในเวลาต่อมา เครื่องดำน้ำเคิร์ฟก็ได้มาถึงจุดที่เครื่องบินตก เจ้าหน้าที่สืบสวนก็ไม่รอช้าที่จะกอบกู้กล่องดำทั้งสองกล่อง เมื่อเครื่องดำน้ำลงมาถึงก้นมหาสมุทร กล้องบันทึกวิดีโอก็แสดงให้เห็นซากของเครื่องบินที่เสียหายอย่างรุนแรง และกระจายเป็นพื้นที่วงกว้าง ผ่านไป 2 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่ก็ได้พบกล่องดำทั้งสองกล่อง จึงได้ทำการกอบกู้ขึ้นสู่เรือ และส่งไปถอดข้อมูลอย่างไม่รอช้า เมื่อมาถึงแลบ เจ้าหน้าที่สืบสวนพบว่า กล่องดำอยู่ในสภาพสมบูรณ์ และข้อมูลไม่เสียหาย เมื่อถอดข้อมูลจากกล่องบันทึกข้อมูลการบิน FDR ก็แสดงให้เห็นว่า หลังจากที่ระบบการบินอัตโนมัติถูกเปิดใช้งาน เครื่องบินก็มีปัญหาเรื่องความเร็วและเสียความสูงลง และเมื่อฟังเสียงจากกล่องบันทึกเสียงในห้องนักบิน CVR ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนได้ทราบว่า ขณะที่เครื่องวิ่งอยู่บนรันเวย์ กัปตันมีปัญหาการอ่านค่าความเร็วที่ไม่ตรงกันกับฝั่งของนักบินผู้ช่วย ซึ่งกัปตันก็ได้ทำการบินต่อไป โดยที่ไม่ยกเลิกการบิน จากนั้นก็เผยให้ทราบว่า เมื่อเครื่องไต่ระดับความสูง พวกเขาประสบปัญหากับสัญญาณเตือนอย่างรวดเร็ว ทำให้คาดเดาได้ว่า กัปตันกำลังรู้สึกสับสนกับสัญญาณเตือนต่างๆ จนทำอะไรไม่ถูก จากนั้นเครื่องบินก็เสียการควบคุม ก่อนที่จะดิ่งลงสู่มหาสมุทร ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนสงสัยว่า ทำไมตัววัดความเร็วฝั่งของกัปตันถึงทำงานผิดปกติ เจ้าหน้าที่สืบสวนจะมุ่งประเด็นไปที่อุปกรณ์ที่ป้อนข้อมูลให้กับตัววัดความเร็ว นั่นก็คือเซ็นเซอร์พิโต มันคืออุปกรณ์ตรวจจับความเร็วของเครื่องบิน มีลักษณะเป็นท่อที่เปิดไว้ด้านหนึ่ง เพื่อตอบสนองต่อแรงดันอากาศ เมื่อเครื่องบินบินตรงไปข้างหน้า แรงกดอากาศที่เพิ่มขึ้นภายในท่อเซ็นเซอร์ ก็จะทำให้เข็มของตัววัดความเร็วขยับ แต่ถ้าหากมีอะไรไปอุดตันในท่อเซ็นเซอร์ มันก็จะส่งการอ่านที่ผิดพลาดไปที่หน้าปัดความเร็ว ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนได้สงสัยว่า ท่อเซ็นเซอร์วัดความเร็วฝั่งของกัปตัน อาจจะมีบางอย่างอุดเอาไว้ เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงได้ไปตรวจสอบประวัติการซ่อมบำรุง และสอบสวนกับเจ้าหน้าที่ภาคพื้นที่เกี่ยวข้อง ทำให้ทราบว่าเครื่องบินลำดังกล่าว ได้จอดไว้ที่สนามบินเป็นระยะเวลากว่า 25 วัน และไม่มีใครนำอะไรไปปิดท่อเซ็นเซอร์ ในระหว่างการซ่อมบำรุง และไม่มีใครไปยุ่งเกี่ยวกับท่อเซ็นเซอร์นี้เลย ระเบียบการซ่อมบำรุงระบุเอาไว้ว่า ท่อเซ็นเซอร์จะต้องถูกปิดเอาไว้ตลอด เมื่อเครื่องจอดบนพื้นดินเป็นระยะเวลานาน และจะมีธงสำหรับเตือนนักบินและช่างเทคนิค ในการเปิดฝาท่อก่อนนำเครื่องบินคืน เจ้าหน้าที่สืบสวนสรุปได้ว่า อุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดจากการอุดตันของท่อเซ็นเซอร์วัดความเร็วฝั่งของกัปตัน และท่อเซ็นเซอร์ของเครื่องลำนี้ไม่เคยถูกปิดตลอดระยะเวลา 25 วัน การสืบสวนก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ เพราะปริศนาสำคัญที่ต้องหาคำตอบให้ได้ ว่าอะไรไปอุดตันในท่อเซ็นเซอร์นี้ การค้นหาท่อเซ็นเซอร์ในก้นมหาสมุทรเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ไขปริศนานี้ได้ ในระหว่างการค้นหา เจ้าหน้าที่สืบสวนได้สงสัยอีกว่า แค่ท่อเซ็นเซอร์อุดตันจะส่งผลให้เครื่องบินที่ทันสมัยตกได้จริงหรือไม่ เจ้าหน้าที่สืบสวนยังได้ทำการจำลองการบิน ผ่านข้อมูลจากกล่องบันทึกข้อมูลการบิน และเรียงลำดับเหตุการณ์ ผ่านการฟังเสียงสนทนาในห้องนักบิน ทีมสืบสวนได้วิเคราะห์กัปตันทุกฝีก้าว กัปตันยอมให้ข้อผิดพลาดเล็กๆใหญ่โตขึ้น และกระหน่ำใส่เขาในที่สุด ขณะที่เครื่องบินไต่ระดับความสูงผ่านบรรยากาศที่เบาบาง อากาศที่ขังอยู่ในท่อก็ขยายตัว สร้างความดันอากาศขึ้นมาทำให้หน้าปัดความเร็วฝั่งของกัปตันขยับ แม้ความสูงจะเป็นเหตุให้ความกดอากาศเพิ่มขึ้น แต่ตัวเซ็นเซอร์กลับเข้าใจผิดว่าเป็นความเร็วของเครื่องที่เพิ่มขึ้น จากนั้นนักบินก็เปิดระบบการบินอัตโนมัติ ซึ่งระบบการบินอัตโนมัติก็ได้รับข้อมูลความเร็วจากท่อเซ็นเซอร์โดยตรงทำให้ปัญหาของเที่ยวบินที่ 301 เริ่มต้นขึ้น ระบบอัตโนมัติก็ค่อยๆเชิดหัวชันขึ้น ซึ่งในจังหวะนี้ นักบินทุกคนไม่ได้ตระหนักเลยว่า ปัญหาเซ็นเซอร์อุดตันอาจป้อนข้อมูลที่ผิดพลาดให้กับระบบการบินอัตโนมัติ เมื่อระบบคอมพิวเตอร์อ่านค่าว่าเครื่องบินเร็วเกินไป มันจึงเชิดหัวให้ชันขึ้น เพื่อให้เครื่องบินช้าลง ซึ่งมันเป็นเหมือนเบรกทางอากาศที่สร้างแรงต้านให้เครื่องบินช้าลง และระบบอัตโนมัติก็ถูกโปรแกรมให้เชิดหัวไม่เกิน 15 องศา แต่ระบบอัตโนมัติกำลังตอบสนองต่อข้อมูลที่ผิดพลาด ซึ่งความเป็นจริง ความเร็วของเครื่องบินกำลังช้าลง จากนั้นระบบก็ส่งสัญญาณเตือน2อย่างพร้อมกัน เจ้าหน้าที่สืบสวนพบว่า กัปตันได้เข้าใจผิดว่า หน้าปัดความเร็วของทั้งสองคนมีปัญหา แต่ความจริงคือ หน้าปัดความเร็วฝั่งของนักบินผู้ช่วย อ่านค่าความเร็วได้ปกติ จากนั้นเมื่อระบบอัตโนมัติได้อ่านค่าความเร็วที่สูงถึงขีดจำกัดที่ 350 นอต ระบบก็ส่งสัญญาณเตือนว่าเครื่องบินเดินทางเร็วเกินไป แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม เครื่องบินกำลังช้าลง จนในที่สุด กัปตันได้สับสนและเลือกทำสิ่งที่ผิดพลาดร้ายแรง นั่นก็คือ การลดความเร็วของเครื่องลง เพราะคิดว่าเครื่องบินเร็วเกินไป เมื่อความเป็นจริงเครื่องบินกำลังช้าลง และกัปตันก็ได้ลดความเร็วลงอีกทำให้เครื่องบินสั่นสะเทือนไปทั้งลำและเมื่อแผงควบคุมต่างๆในห้องนักบินสั่นสะเทือน ระบบอัตโนมัติมันก็จะปิดการทำงานโดยอัตโนมัติ เพื่อให้สิทธินักบินในการควบคุมทำให้กัปตันต้องควบคุมเครื่องบิน ขณะที่ตัวเองกำลังสับสนสุดขีด แต่สิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนต้องตกตะลึง นั่นก็คือ กัปตันไม่ได้ตระหนักรู้เลยว่า เครื่องบินกำลังเสียการควบคุม และกำลังอยู่ในสภาวะร่วงหล่น แต่นักบินสำรองได้ตะโกนบอกให้กัปตันให้มองไปที่หน้าจอแสดงผลท่าทางของเครื่องบิน รวมไปถึงนักบินผู้ช่วย ได้แนะนำให้กัปตันกดหัวเครื่องลง เพื่อให้อากาศไหลผ่านด้านบนของปีก เพื่อสร้างแรงยกให้เครื่องบินกลับมาอยู่ในสภาวะปกติ แต่กัปตันกลับเสียสติและไม่มีสมาธิ แต่สิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนงุนงง นั่นก็คือ นักบินผู้ช่วยมีแผนควบคุมเครื่องบินทุกอย่างเหมือนกัปตัน เขาสามารถกดหัวเครื่องลง และควบคุมเครื่องบินด้วยตัวเขาเอง เขาอาจจะช่วยรักษาชีวิตคนบนเครื่องเอาไว้ได้ แต่เขากลับไม่ทำ บันทึกเสียงในห้องนักบินยังแสดงให้เห็นว่า กัปตันได้เพิกเฉยต่อคำแนะนำที่มีค่าของนักบินสำรอง ซึ่งเขาได้แนะนำกัปตันว่า กดหัวเครื่องลง เรายังมีความสูงเหลือพอที่จะแก้ไขได้ เหตุการณ์นี้ยังแสดงให้เห็นว่า สภาพทางสังคมในห้องนักบินที่เคารพกัปตันซึ่งเป็นผู้อาวุโสกว่า ความเคารพของนักบินผู้ช่วยทำให้เขาไม่กล้าที่จะทำอะไรด้วยตัวเอง แม้แต่คำแนะนำที่ไม่กล้าจะพูดออกมาอย่างชัดเจน เพราะเกรงว่าจะเป็นการสอนผู้ที่อาวุโสกว่า และมีประสบการณ์มากกว่า จนถึงช่วงสุดท้าย กัปตันได้ตะโกนสั่งให้นักบินผู้ช่วยเร่งความเร็วของเครื่องบิน และนักบินผู้ช่วยก็ทำตามคำสั่ง โดยที่รู้ว่ามันเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้อง จากมุมที่เครื่องบินร่วงลง เครื่องยนต์ไม่มีแรงยกมากพอ การเร่งเครื่องยนต์เต็มที่จึงเกินกว่าที่เครื่องยนต์จะรองรับได้ทำให้เครื่องยนต์ด้านซ้ายดับ ขณะที่ด้านขวาเร่งความเร็วเต็มกำลัง เครื่องจึงบินหมุนไปรอบๆ เหมือนกับปีกด้านซ้ายถูกผูกเอาไว้กับต้นไม้ จนในที่สุด เครื่องบินก็ได้ตกกระแทกเข้ากับผิวมหาสมุทรอย่างรุนแรง และจมหายไปในความลึกทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวน ทราบสาเหตุการตกที่แท้จริงของเบอร์เกนแอร์เที่ยวบินที่ 301 แต่สิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่เข้าใจนั่นก็คือทำไมกัปตันถึงตัดสินใจทำการบินขึ้น และไม่ยกเลิกการ take off เมื่อรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติก่อนที่จะถึงความเร็วบินขึ้น และยังมีรันเวย์เหลือเพียงพอที่จะให้เครื่องบินเบรกและหยุดนิ่งได้ทำให้เจ้าหน้าที่ได้สันนิษฐานว่า ฝนที่ตกในคืนนั้น อาจจะทำให้กัปตันคิดว่าคงไม่สามารถหยุดเครื่องบินได้ทันเวลา และเบอร์เกนแอร์เที่ยวบินที่ 301 เป็นการเริ่มต้นด้วยการเรียกลูกเรือและนักบิน ที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ทำการบินในค่ำคืนนั้น พวกเขาอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอและรีบขึ้นเครื่อง ความเป็นไปได้ก็คือ นักบินและลูกเรือทุกคนได้ห่างจากบ้านเป็นระยะเวลากว่า 3 สัปดาห์ทำให้เป็นการกระตือรือร้นที่จะกลับบ้านก็เป็นไปได้ทำให้เป็นแนวโน้มที่ทำให้กัปตันและนักบินทุกคนมองข้ามปัญหาเล็กน้อยนี้ แต่ปริศนาที่ยังคงค้างคาใจเจ้าหน้าที่สืบสวน และยังคงต้องหาคำตอบให้ได้ นั่นก็คือ อะไรที่ไปอุดตันอยู่ในท่อเซ็นเซอร์คำตอบของปริศนานี้ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนต้องตกตะลึง เพราะสิ่งที่เล็กเท่ากับลวดหนีบกระดาษ เป็นต้นตอหายนะของเที่ยวบินนี้ การค้นหาท่อเซ็นเซอร์ของเที่ยวบินที่ 301 ในมหาสมุทรกลายเป็นสิ่งที่ถูกมองข้ามไป เพราะที่สนามบินในเพอร์โตพาตา พวกเขาไม่ต้องมองหาผู้ต้องสงสัยไกลนัก เจ้าหน้าที่สืบสวนได้ทราบว่าบริเวณรอบๆสนามบินจะมีผึ้งและตัวต่อจำนวนมาก รวมไปถึงแมลงและสัตว์ปีกอื่นๆอีกมากมาย แมลงชนิดหนึ่งที่นักบินรู้จักกันดี เมื่อบินมาสาธารณรัฐโดมินิกัน มันก็คือตัวต่อมาร่า ผู้เชี่ยวชาญด้านแมลงได้บอกเล่าถึงการเชื่อมต่ออันเหลือเชื่อ ระหว่างตัวต่อกับท่อเซ็นเซอร์ปิโต ตัวต่อชนิดนี้มักจะชอบสร้างรังในพื้นที่ที่เป็นหลอดหรือท่อ มันจะสร้างรังจากโคลนที่อัดกันจนแน่น และเมื่อโคลนแห้ง มันก็จะเป็นรังที่แข็งแรงมากๆ ซึ่งเครื่องบินลำดังกล่าว ได้จอดไว้ที่สนามบิน เป็นเวลากว่า 25 วัน เป็นเวลาเพียงพอที่จะให้ตัวต่อ สามารถเข้ามาสร้างรังไว้ในท่อเซ็นเซอร์นั่นเองครับ ผลที่ตามมาหลังจากเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่สืบสวนได้แนะนำให้มีการฝึกนักบิน เกี่ยวกับปัญหาท่อเซ็นเซอร์อุดตัน และอ่านค่าออกมาผิดพลาด และให้มีการฝึกแก้ไขสถานการณ์ โดยการจำลองตามเหตุการณ์ต่างๆ ในเที่ยวบินนี้ ทางหน่วยงาน FAA หรือสำนักงานบริหารการบินแห่งชาติ ได้เรียกร้องให้บริษัทโบอิงปรับเปลี่ยนสัญญาณเตือน และเพิ่มสัญญาณเตือนใหม่ เป็นสัญญาณเตือนแจ้งนักบินว่า อุปกรณ์ของพวกเขาไม่ตรงกัน และให้นักบินสามารถปิดสัญญาณเตือนได้ง่ายขึ้น จากนั้นบริษัทโบอิงก็ได้มีการดัดแปลงเครื่องบิน เพื่อให้นักบินเลือกว่า จะให้ระบบควบคุมการบินอัตโนมัติ เลือกอ่านข้อมูลความเร็วจากท่อเซ็นเซอร์ฝั่งใด และเครื่องบินโบอิงทั้งหมดทั่วโลก ก็ได้รับผลกระทบจากข้อบังคับฉบับใหม่นี้ หลังจากที่เกิดเหตุก็มีการสร้างอนุสรณ์สถานขึ้น2แห่ง ในเมืองเพอร์โตพาตา และในเมืองแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมัน เพื่อรำลึกถึงผู้ที่เสียชีวิตในเที่ยวบินที่ 301 ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากชอบเรื่องราวในวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ